โอเคผมขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายน้อย Racing กันอีกแล้วนะทุกคนในคลิปในวันนี้ก็คือผมก็จะทำการอ่า มาดูรถ อีกหนึ่งคันของร้านนี้กันอีกแล้วนะทุกคนเออมาเดี๋ยวมาให้ อ่าพี่โอ๊ต ยังไงก็รอบนี้รอบนั้นไปพี่ฟิวนะทุกคนรอบนี้พี่โอ๊ตอีกแล้วมาอย่าให้พี่โอ๊ตไปดูนี่ นี่ให้ดูรถก่อนนะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยอ่านี่ก็พี่โอ๊ตเหมือนเดิมที่อีกเช่นเคย <laughs> พี่โอ๊ตอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตยกล้อนะครับอ่าวันนี้ก็คือเราจะมาดูเจ้าร้อยยี่ห้า หัวเทิกเอออันนี้เห็นไหมอันนี้ให้ดูรอบทรงก่อนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้รถของ พี่เสือนะทุกคนเออก็รู้จักกัน อีกแล้วนะทุกคนรถของพี่เสือนะครับคันนี้ นี่เลย อันนี้รถพี่แกขึ้นลำใหม่เลยใช่ไหมพี่
ใช่
อืมดูวันนี้วันนี้ แต่คันนี้ ไม่ได้ไปน้ำไม่อาบนะพี่เนาะใช่ไหมไปไม่ทันนะพี่หรือว่าพี่แกไม่ไป
เจ้าของรถไม่ไป
<laughs> เจ้าของรถไม่ไปนะทุกคนนี่แต่คันนี้เสร็จทันไหมพี่ตอนน้ำไม่อาบ เสร็จทันแต่ไม่แต่แกไม่ไปเฉยๆไหมเนาะ <laughs> อ่าประมาณนี้เลยนะ มาเดี๋ยวให้ อ่า วันนี้เราก็จะให้พี่โอ๊ต รับบท นะครับ รับบทเป็นอ่าคนอ่ารีวิวอะไรด้วยนั่นแหละทุกคนแต่ว่าพี่เสือแกติดธุระนะพี่เนาะใช่ไหม ก็เลยไม่ได้มาถ่ายเองนะครับ มาดูเรื่องแบบชุดบนเลยดีกว่าพี่โอ๊ตนี่ ชุดบนนี่เป็นของอะไรครับพี่
ปั๊ม เอ จี แอล
เอ จี แอล นะครับผม อันนี้เป็นปั๊มแท้เลยไหมพี่ ใช่ไหม
น่าจะแท้
น่าจะแท้เลยนะ
เพราะว่าเขาก็ซื้อ
อืม
ของนี้มา
อันนี้พี่โอ๊ตรู้เรื่องแบบราคาบ้างไหมพี่
น่าจะประมาณ สี่ห้าร้อยไม่ไม่เกินเจ็ดร้อย
อืม วันนี้เลยนะก็จะเป็น อ่าปั๊มลอยเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้ก็ อันนี้วาล์วชุดสีเองเลยใช่ไหมพี่หรือว่าไง
ใช่
อืม
ของรถเขาเอง
วาล์วเนียนเลยนะทุกคนอืม มาดูช่วงชุดล่างกันดีกว่า นี่เฮ้ยสติกเกอร์ นี่ท้ายบายพาสโอ้ช่างฟักนะครับผม วานี่เลย อันนี้ก็ให้พี่ฟักใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำยกยกตัวเลยไหมพี่ หรือว่า
ยกยกตัวเลย
ยกตัวเลยนะชุดล้อนี่เอสตรอง เอสตรองเลยนะครับผมขอบล้อประมาณเท่าไหร่พี่วอดูบ้าง
น่าจะหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสองข้างหน้าหลังเลยไหมพี่หรือว่าไง
น่าจะใช่หน้าหลัง
หน้าหลังเลยนะ
เพราะว่าเจ้าของรถตัวใหญ่
อืมใช่ครับพี่เสือตัวใหญ่นะ ถ้า คนดูก็น่าจะไม่รู้หรอกว่าเขาตัวใหญ่ขนาดไหนแต่ก็น้ำหนักก็ประมาณเท่าไหร่พี่
เกือบร้อยครับ
<laughs> เกือบร้อยนั่นแหละตัวพี่แกก็มานั่นแหละแต่พี่แกติดธุระก็เลยไม่ได้มาถ่ายมา ชุดล้อนะครับผมก็จะเป็นเอสตองเลยหนึ่งจุดสองนะครับผม ขึ้นซีหลบปั๊มเรียบร้อยนะครับผมตามสไตล์นะครับ ว่าเราใส่ปั๊มแต่งนะพี่เนาะ
ครับ
อ่านี่ดูปั๊มขอดูปั๊มกันนะทุกคน อันนี้เป็นปั๊ม
อดีดีเอ้ยไม่ใช่ อ่า สวิต
อ่าปั๊มสวิตช์นะครับผมนี่เป็นทรงปั๊มนะ โคตรเฟี้ยวทุกคน ประมาณนี้เลย อันนี้ราคาปั๊มดูคร่าวๆไหมพี่
พันกว่าบาทสองพันนะประมาณนี้
สองพันไหมเนาะก็ใช้งานได้ปกติใช่ไหมเนาะ
ใช่
เพราะว่า รถใช้ความเร็วนะคน แต่งแบบลงตัว แต่งแบบลงตัวหน่อยก็นี่เลยนะครับปั๊มสวิตช์เลยนะครับ โลโก้มีนะครับผมสวิตช์ นี่ส่วนสายแล้วพี่
สายน่าจะสายหลักทั่วไป
สายทั่วไปเลยนะครับเราต้องแต่งสรุปแล้วคันนี้มันใช้โทนสีอะไรเนี่ยเทาเทาน้ำเงินหรือว่าเทาแดงเนี่ย นี่
น่าจะเทาน้ำเงินนะ
<laughs> ผสมไปมั่วอะไรไหมเนาะ <laughs> มันเข้ามานี้นะนี่ตอนนี้
ใช่
เฟี้ยวจานสวิตช์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ ขนาดกี่มิลเนี่ย
สองร้อยยี่
สองร้อยยี่นะครับทุกคน มานี้เลย สองร้อยยี่สิบ จานสวิตช์ เฟี้ยวๆส่วนยางหน้าก็จะเป็นอ่าเท่าไหร่พี่ห้าสิบเก้าสิบเนาะไหม
ห้าสิบเก้าสิบ
อ่านี่ ประมาณนี้มันเป็นลายของอะไรนะพี่อันนี้
โยโก
โยโกนี่เลยนะ โยโกห้าสิบเก้าสิบเลยนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ท้ายใบพัดไปท้ายใบพัดนะครับ ของดีของดี นี่รัติการก็ของดีท้ายใบพัดเหมือนกันนะครับ
รถพัง
อ่าข้างหลังนี่โช้ค
เจสซี่
แกซี่นี่อันนี้เป็นสปริงตัวแข่งเลยไหมเนาะ
ตัวแข่ง
ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ สปริงแกซี่ แกซี่แท้เลยนะครับผม
เซ็ตน้ำมันใหม่
เสียน้ำมันใหม่นะครับขนาดกี่มิลพี่สูงความสูงไงพี่ความสูง
น่าจะ ไม่สามร้อยก็สามร้อยยี่นะ
สามร้อยก็สามร้อยยี่นะเพราะว่านี่พอพี่เกตตัวใหญ่ได้ไหมเนาะ
ใช่ครับ
ต้องใช้แบบระยะซับนิดหน่อย ผมอยากเห็นทรงมากเลยอ่ะพี่ยศลองเอารถลงแล้วก็นั่งให้ผมหน่อย นี่ มาดูทรงตอนที่อ่าอันนี้ให้ดูทรงตอนที่แบบพี่ยศนั่งนะเพราะว่า พี่เสือแกตัวใหญ่หน่อยนะครับนี่ อ่านี่ขนาดนั่งนะ เออเฮ้ยผมว่าทรงแบบ เข้าพอดีเลยนะพี่หน้าก็ไม่ค่อยต่ำมากแล้วก็ส่วนหลังก็ไม่ได้แบบ สูงเท่าไหร่นะ
มันจะมุดๆหน่อย
อืมจะมุนๆหน่อยแต่ข้างหน้าก็โหลดไปแล้ว พอจะรู้ไหมว่าข้างหน้าโหลดเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสามนิ้วสามนิ้วครึ่งประมาณนี้
สามนิ้วกว่านะทุกคนเพราะว่าดูจากการเมื่อกี้นี้ที่พี่โอ๊ตนั่งนะก็ข้างหน้าก็ไม่ได้ต่ำอะไรมากเพราะว่ามันแบบ พอดีกับข้างหลังพอดีเลยนะครับ เพราะว่าข้างหลังก็สามร้อยกว่าอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็แกสซี่เหมือนเดิมนะครับชุดล้อก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสองนะไหมเนาะเอตองนะครับ นี่เลยนะ นี่ เอตองนะครับเอ้ยอันนี้ถ่วงล้อด้วยเนี่ยนี่
สองหน้าหลัก
หน้าหลังเลย ถ่วงล้อถ่วงล้อ นี่พักเท้าครับไฮยาเต้ครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีครับก็สามารถสั่งซื้อในตะกร้า TikTok นายน้อย Racing ได้ครับ นี่ช่วยๆกันอุดหนุนหน่อย <laughs> วันนี้ครับอ่านี่ swing arm เฮ้ย swing arm ผมเพิ่งจะเคยเห็น ของ ดี เค ที ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นสวิงอาร์มเลส
เฮ้ย swing arm เลดเอ้ยผมผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีของแบบนี้ด้วยเพราะของผมก็แบบ ใช้แบบอันนี้นะไหมเนาะแบบเออมีเนียมแบบปกติแบบกล่องใหญ่ๆไหมเนาะ
มีเนียมธรรมดา ใช่ครับ
เออเพิ่งเห็นนะมันเป็นแบบ arm ดี เค ที เลด คร่าวๆราคาได้ไหมพี่อันนี้ แพงไหม
ประมาณสามสามพัน แปด
โอ้โหแค่ราคากระจุกเท่ากับไอ้อะไรนะพี่ไออาร์มันนั่นอะอะไรวะ
เคทู
เค ทู เออใช่พี่
ราคาพอๆกัน
โอ้พอๆกันเลยเฮ้ยแต่ผมว่าทรงมันสวยนะ เนี่ยทุกคน
นี่น่าจะยืดสอง
อ๋อ ยืดสองนิ้วด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ แต่ arm สวยจริงทุกคนถ้าได้มาดูแบบใกล้ๆจริงๆนะครับเป็น arm arm เลยนะพี่ arm เลสใช่ไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆ เค ทู เลยนะทุกคน แบบกล่องมันเล็กๆอ่ะเนี่ยนะตอนเนี้ยแค่นี้เองอะถ้าเป็น ดี เค ที ที่เราใช้กันก็จะแบบทรงแว้นก็จะแบบ ใหญ่ๆหน่อย เนาะเออ อ่ะ ดูข้างหน้าต่อสเตอร์ครับพี่โอ๊ต หน้าหลังประมาณไหน
สิบแปดยี่สิบเจ็ด
โอ้สิบแปด ใช่ไหมเนี่ยพี่สิบแปดเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้มายืนใหญ่ยังเลยพี่ หรือว่าสเต็ปเครื่องแบบมันต้องยืนประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
น่าจะประมาณนี้
สิบเราทำดูคร่าวๆเลยไหมเนาะจูนคร่าวๆไปก่อนนะไหมเนาะดูม้าอะไรพวกนี้นะไหมเนาะอ่านี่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  กันสะบัดกันสะบัดนี่ อันนี้กันสะบัดโอลินนะไหมเนาะใช้งานได้ปกติเลยใช่ไหมพี่
งานทั่วไป ใช่
นี่นะกันสะบัดนะครับผม ยืดหยุ่นได้ปกติเลยนะครับนี่ ล็อกกับโครงเรียบร้อยนะครับ เวลาขี่ถึง สองร้อย สองร้อยสามสิบอย่างนี้ไม่ต้องกลัวสะบัดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เออนี่ เพราะเรามีการสะบัดอยู่ในตัวอยู่แล้ว ประมาณนี้คันนี้ต่อแผงคอไหมพี่
ต่อ
ต้องต่อกันไหมเนาะ เพราะว่ารถเราใช้ความเร็ว แล้วก็แผงคอโช้คตรงนี้มันตัดไหมพี่อะไรผ่า
ตัดแขนคอ
อ๋อต้องตัดด้วยเหรอพี่อ๋อตัดเหมือนกันเลย
มันเปลี่ยน ช่วงยุบมันเหลือน้อย
อืม นี่นะทุกคน วันนี้เลยร้อยยี่สิบห้า มามาถามสเต็ปเครื่องของพี่โอ๊ตดีกว่านี่ รถของพี่เสือสเต็ปเท่าไหร่ครับพี่โอ๊ต
เจ็ดสองชักแปดครับ
เจ็ดสองชักแปดใช่ไหมพี่อือหือ เจ็ดสองชักแปดก็จะมานี้เลยนะครับผม นี่คร่าวๆนะครับแต่ผมชอบคอท่อมากคอท่องูเหลือมแล้วก็นี่ ผมไอ้นี่มากไอ้อะไร
เดลิก
เป็นปลั๊กมาเกียร์นะพี่เนาะใช่ไหม
เดลิกคอย
อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่า มันช่วยในเรื่องอะไรบ้างพี่ไอ้ที่แบบยาวๆออกมาอย่างเงี้ย
น่าจะจุดจุดระเบิดดีกว่า
อ๋อจุดระเบิดดีกว่า แต่มันพอเราใส่ชุดสีแล้วมันคงไม่ติดชุดสีแล้วมั้งพี่เนาะใช่ไหม
ไม่ติดครับ
มันแบบเขาทำระยะมาแบบยาวๆใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะ สายหัวเทียนนะครับคอยหัวเทียน ยาวๆเลย ปลั๊กก็จะโยงเข้าไปที่สายไฟนะครับนี่ฝาก็จะเป็นฝามังกี้ใช่ไหมเนาะปกติเลย
ใช่
งานทั่วไปเลยซ้ายขวานะครับวัยรุ่นต้องมีอยู่แล้วครับ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยว มาเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตทำการลองสตาร์ทกันดูสตาร์ทนิ้วใช่ไหมพี่เนี่ยผมไหนๆก็มีไดแล้วนะดึงล้อไหมไงนี่ อ่าดูเสียงเจ็ดสองชักแปดก็จะประมาณนี้เลยโอ้โหเสียงแม่งเร้าใจจัดเลยทุกคนเสียงฟิวฟิวฟิวแล้วก็มีเสียงจุด อ่าจุดระเบิดนิดหน่อยเออเจ็ดสองชักแปดรถพี่เสือนะครับผมก็ประมาณนี้ได้ถือว่าถ่ายแล้วนะครับผมเห็นมันแบบ สวยดีนะเพราะว่าผมชอบคอท่อมันอะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยแต่ตัวรถดูรวมๆแล้วแบบสวยจัดเลยนะทุกคนเห็นไหม อ่าแกแต่งแบบสไตล์แบบรถสีเทา คุมโทนแบบสีน้ำเงินด้วยอะไรด้วยแล้วก็คอท่อไทเทเนียมนะครับผมทั้งใบเลยนะครับส่วนปลายก็จะเป็นแบบอ่ายิงซ้ายนะครับผม ประมาณนี้อ่านี่ ก็ขอบคุณสำหรับพี่โอ๊ตนะครับมารีวิวให้ <laughs> มารีวิวให้พี่เสือนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย อ่า ก็น่าจะมีมาเท่านี้แหละ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายน้อย Racing กันด้วยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวก็มาถ่ายให้ดูรถโดยรวมหลายๆคันเลยนะครับเผื่อแบบมีคันไหนอยากให้ผมถ่าย ใน step แบบ ลูกใหญ่ๆหรือว่าแบบมีพวกอวตารไหมผมอยากถ่ายแบบพวกอวตารอะไรพวกเนี้ยอืม เห็นนะเราเจ็ดสองเออหรือว่าใครอยู่แถวละแวกนี้ทักมาส่วนตัวได้แบบเครื่องอวตารแปดห้าแปดหกอะไรก็ว่ามาครับเดี๋ยวไปถ่ายถึงที่ให้นะครับผมประมาณนี้ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บๆ